ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการยืนยันนะครับทุกคนและคาดการณ์นะครับนักเตะแพ็คใหม่ทั้งหมดนะครับที่ มีการเปลี่ยนแปลงไปนะทุกคนและก็แพ็คที่อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ หลังการอัปเดตสัปดาห์นี้หรือว่าหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้นะครับ ก็จะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้าง มีแพ็คไหนที่หมดอายุไปกันบ้าง และก็มีแพ็คไหนที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่กันบ้างในการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาเลยทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่ได้บอกไปทุกคนว่าคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงการยืนยันและคาดการณ์นักเตะแพ็คใหม่ทั้งหมดนะครับที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้นะครับ ก็มาเริ่มไล่เรียงกันไปทีละแพ็คเลยแล้วกันนะครับ เริ่มที่แพ็คแรกทุกคนเป็นแพ็คของ Showtime ล่าสุดนะครับก็คือเป็นแพ็คที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามานะครับนำทัพโดยดานิโอโมทุกคนโรดิโกเดปอลนะครับแล้วก็ฮาเมโรดิเกสนะครับ รวมไปถึงแพ็คนี้ทุกคนเป็นแพ็คของ Epic England คนหรือว่า Epic ของทีมชาติอังกฤษนะครับที่นำทัพโดยเดวิดแบ็คแฮมนะครับสตีเฟนเจอราร์ดและก็แฟรงค์แลมพาร์ดนะครับซึ่ง 2 แพ็คนี้นะครับจะอยู่กับเรายาวๆจนถึงวันจันทร์หน้านะครับ สำหรับแพ็คที่จะหมดอายุคือแพ็คนี้ทุกคนเป็นแพ็คของ Showtime Young Star Volume 2นะครับ ก็มีทั้งกวาดิโอนะผมคามาวิงกาและก็ฟันเดอร์เฟนนะครับก็กำลังจะหมดอายุไปสำหรับหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้นะครับก็ใครยังไม่ได้เปิดรีบไปเปิดกันด้วยเลยกันนะครับ เช่นเดียวกันกับอันนี้ทุกคนเป็น Showtime ของเจลีกนะครับวันนี้ก็หมดอายุเช่นกันนะครับสำหรับวันพฤหัสนี้หลังการอัปเดตนะครับ และสำหรับแพ็คใหม่ๆทุกคนไม่ว่าจะเป็น Showtime ใหม่ๆหรือตำนานใหม่ๆนะครับวันนี้ก็ในฐานข้อมูลนะครับเหลืออีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่ยังไม่ถูกนำมาให้เปิดนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูการยืนยันเพิ่มเติมจากตัวเกมอีกทีแล้วกันนะครับว่าจะหยิบยกตำนานตัวไหนหรือนักเตะคนไหนเข้ามาให้เปิดกันบ้างนะครับวันนี้ก็ต้องรอดูการยืนยันเพิ่มเติมอีกทีแล้วกันนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับนักเตะตำนานหรือ Showtime นะครับต่อมาก็คือทางฝั่งของ Player of the Week คนหรือว่าผู้เล่นโดดเด่นประจำสัปดาห์นะครับ ก็อย่างที่คนทราบนี้นะครับว่าในช่วงนี้นะครับคนยังอยู่ในช่วงของการวนแพ็กกันอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าทัวร์นาเมนต์ทีมชาติก็สิ้นสุดแล้วทุกคนแล้วก็ในส่วนของสโมสรก็ยังอยู่ในช่วงของ pre-season นะครับก็อันนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันสำหรับวันพฤหัสนี้นะครับแต่ว่าก็ยังอยู่ในช่วงของการวนแพ็กกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับการวนแพ็กในวันพฤหัสนี้ก็คือน่าจะมีหน้าตามาคร่าวๆประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นบุกโยซาก้าเลวันดอฟสกี้ทุกคนวิลเลียมนะครับ ชิมมิดกันทุกคนชูอาเมนี่โดกูฟันเดอร์เฟนอีซักอะไรประมาณนี้นะครับบอกเลยว่ามีมาทั้งหมด 32 ตัวเลยด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับจะทำการ ลงรายละเอียดเจาะลึกให้อีกทีแล้วกันนะครับว่า 32 คนนี้นะครับมีใครกันบ้างนะครับแล้วก็ทุกคนอยากได้ใครกันบ้างรอชมคลิปต่อไปกันได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนนักเตะที่แพ็คอื่นๆนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นนักเตะที่มีมาให้แลกฟรีโดยเทมดาวนะครับวันนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณ 1 สัปดาห์เลยด้วยกันนะครับ ก็เล็งใครไว้ยังไม่ได้แลกก็รีบไปแลกกันได้เลยนะครับ ต่อมาทุกคนเป็นแพ็คโค้ดนะครับคนหรือว่าแพ็คที่มีมาให้เหมานะครับก็สำหรับแพ็คโค้ดคนเหลือเวลาอีก 92 วันเลยด้วยกันนะครับก็จะเป็นเดลาฟันเต้ทุกคนเลยก็สตอยโควิกนะครับ ส่วนนักเตะทีมชาติทุกคนก็คือเหลือเวลาอีก 1 เดือนเท่านั้นนะครับก็ใครที่เก็บทองรอเปิดอยู่นะครับก็สามารถรีบไปจัดกันได้เลยนะครับเพราะว่าเหลือเวลาอีก 1 เดือนนั่นเองนะครับ และในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีทุกคนนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ที่เล่นกับคนหรือเล่นกับ user คนรวมไปถึงอีเวนต์ที่เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ AI นะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.